สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ กับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัสกินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้เราอยู่กับหุ้น PSTC นะครับผม ก็มาอัปเดตกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม วันนี้ก็ดูกราฟอย่างเดียวนะครับ นะครับสำหรับ PSTC ปัจจุบันนี้นะครับผมซูมเข้ามาสักหน่อย อ่า PSTC นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เดี๋ยวให้แนวรับเพิ่มนะครับผม อืม ก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า นะ อืม หนึ่งจุดเก้าห้า เดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อยดีกว่า จะได้รู้ว่าเป็นแนวรับนะ อืม นะครับผม ก็ตอนนี้เขาก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ อ่า หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าห้า เนี่ยครับ สูงเข้ามาอีกเลยอ่า หนึ่งจุดเก้าห้า กับ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับผม ก็ยังไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้ ก็ยังมองว่าตอนนี้เขาอยู่ในคลื่น คลื่นสามอยู่นะครับผม อันนี้คือคลื่นสองจบแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังทำคลื่นสามนะครับผม การที่จะ confirm ว่าเขาขึ้นไปทำคลื่นสามนะครับผม เขาก็ต้องมายืนบริเวณนี้ นะ ต้องยืนเหนือบริเวณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ราคาก็อยู่อยู่ประมาณสักสองบาทห้าสิบแปดตังค์ เฮ้ย สองบาทสามสิบแปด สองบาทสามสิบแปดตังค์นะ อ่า ตรงนี้ดูตรงเมาส์ผมนะครับ เขาต้องขึ้นมายืนให้ได้ซะก่อน มันจะเป็นการ confirm ว่าเขาจะขึ้นไปทำคลื่นสามแล้วนะครับผม ส่วนจะขึ้นไปตอนไหนนั้นก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูคลื่น นะ เดี๋ยวลองมาลง detail กันสักหน่อย อ่า อันนี้จะให้เป็น ให้เป็นคลื่นหนึ่งอ่ะ อืม อันนี้สอง สามอยู่นี่ จะสูงกว่าอยู่นะ สูงกว่าไหม สูงกว่าขึ้นหนึ่งนะครับผม โอเค สี่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้า อืม อันนี้ คลื่น B ย่อยก็เป็นหนึ่ง นะครับผม อันนี้ให้เป็นสอง แล้วก็นี่เป็นสาม อ่ะ นะครับ ก็ ขึ้นย่อยนะครับผม ก็จะอยู่ในนี้นะ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมก็ทำเท่า ความรู้ที่ผมมีนะครับผม อืม เนี่ย ผมมอง ผมก็ยังมองอย่างนี้อยู่นะครับผม สำหรับ PSTC นะ คือยังไงซะนะครับผม ถ้าเขาอยู่ในรูปแบบของ Impulse นะครับผม เขาก็ต้องขึ้นไปทำคลื่นสามอยู่ดีนะครับผม คือมันก็อยู่ตามเงื่อนไขอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผม แต่การที่ เขาจะ confirm ว่ากำลังขึ้นไปทำคลื่นสามนะครับผม เขาก็ต้องมายืนบริเวณนี้นะฮะ สองบาทสามสิบตังค์ เอ้ย สองบาทสามสิบแปดตังค์นะ อยู่ระหว่างนี้นะครับ สองบาทสามสิบแปดตังค์ถึงสองบาทห้าสิบแปดตังค์สักก่อน มันก็จะเป็นการการันตีนะครับผมในการขึ้นไปทำคลื่นสามของเขานะ สำหรับ อ่า PSTC นะครับผม อืม นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้น แนวรับของเขาผมก็ยังให้อยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าตังค์นะครับผม และแนวต้านตอนนี้ก็อยู่ที่สองบาทสิบสี่ตังค์นะครับผม ถ้าเขาหลุด บาทเก้าสิบห้าตังค์ลงมาเนี่ย อืม ผมว่าไม่สวยนะครับ สำหรับ PSTC นะ อาจจะเลิกงานก่อนก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเขายังอยู่ในกรอบนี้ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ก็ ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับผมนะ สำหรับ อ่า PSTC นะครับ ถ้าคนเล่นสั้นนะครับผมก็เนี่ยกรอบสั้นๆเล็กๆอย่างนี้มันมันก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆนะ คือคือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยเอ่อ เป็นสายเล่นสั้นนะครับผมนะ ผมไม่ใช่อ่า วี ไอ นะครับผมผมผมเล่นสั้นนะครับแต่ ก็พยายามแบบหาข้อมูลอ่า พื้นฐานมาประกอบด้วยนะครับผมอาจจะลึกตื้นหรือบางอะไรก็ มันก็อยู่ที่เราเนี่ยเอ่อจะไปศึกษาค้นคว้าเท่าไหร่สนใจในตัวหุ้นนั้นเท่าไหร่นะครับผมหุ้นเป็นสิบตัวร้อยตัวเราจะไปเข้าใจข้อมูลพื้นฐานเขาทุกตัวเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผมนะ แล้วก็โฟกัสเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับผมถ้าเรามาดูกราฟอย่างเงี้ย อ่า เรามองว่า เนี่ย เขากำลังอยู่ในคลื่นสามเนี่ยซึ่งมันเป็นคลื่นที่มีความบูลลิชมากๆนะครับผม เราก็ค่อยเข้าไปเจาะ detail รายละเอียดนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ อีก step หนึ่งก็ได้นะครับผมนะ สรุปครับสรุปครับแนวรับนะครับอยู่ที่บาทเก้าสิบห้าตังค์นะครับผมตรงนี้แนวต้านสองบาทสิบสี่ตังค์นะครับผม ตอนเอ่อเขาอยู่ เอ็ม เอ ไอ นี่ที่จริง เอ็ม เอ ไอ อาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้โหฟอร์มดีนะ อืมฟอร์มดี เดี๋ยวต้องมาดูว่าอาทิตย์นี้ เอ็ม เอ ไอ จะยังสวยงามอยู่ไหมนะครับผม ก็รอลุ้นนะครับให้เขาผ่าน ราคาบริเวณสองบาทสิบสี่ตังค์ขึ้นไปให้ได้นะครับผม นะ สำหรับ PSTC นะครับผมก็ขึ้นมาให้ได้นะอืมเป็นกำลังใจให้นะครับผม โอเค อ่า สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมอ่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีรายละเอียดมีดีเทลนะครับผมเกี่ยวกับ หุ้นตัวนี้ก็สามารถมาโพสต์แล้วก็มาแชร์ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมเราจะได้เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม ก็ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ